ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข
ผู้ใดมักธิดาล่ะมันติดไข้
ลาวพัฒนาของแม่ยายนงต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ
ตาธิดา
ครับมื้อวันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 29 กันยายน 68 ลาวพัฒนาออก 542 774 ครับเลขล่างก็ออก
ก็ซื้อเลย
27เนาะพี่น้องเนาะ
ธิดาแห้งบ่ตกหลายหลาย
ครับของแม่ยายนงพี่น้องเอ้ยงวดที่ผ่านมากะ เลขเข้าอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับให้นะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่ 29 กันยายน 2568 ลาวพัฒนาแม่ยายนง บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 5 พี่น้อง
ธิดาข้ามือ
9 กับ 5กับบ่มาแต่ว่าชุดวินนะพี่น้อง
หลายธิดาคนไข้
012 678
กินได้
ครับก็มี 27 อยู่เด้พี่น้องเนาะ
กินแตงโมก็กินได้
แต่ว่าแม่เพิ่นบ่ได้จับให้พี่น้อง จับ 92 12 82 27บ่ได้จับ
ติดลูก
ถือว่าชุดวินก็ยังเข้าอยู่เด้พี่น้องเนาะ
หมู่ยาย
มื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ
เป็นไข้เลือดออก เลิกโรงเรียนมา ตอนนั้นอยู่ ป.2 เลิกโรงเรียนมาแม่ซื้อหม้อไว้ก็ไปพากินกิน พากินแล้วก็ซัก แม่พาไปโรงพยาบาลมาท่านไปกินโรงพยาบาลให้ว่าเขามีแต่สมัยตะกี้แต่โรงพยาบาลหนองหาน รถก็บ่มีรถก็อื้อๆใช่ว่ารถใกล้ๆ ตายค่าเฮียนไปว่าโรงพยาบาล มันติดคัก หมอมักธิดายากินยามเป็นไข้ ยามบ่ไข้กินได้ ยามเป็นไข้ห้ามกิน
ลาวพัฒนาแม่ยายนง บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง 4 กับ 5 นะครับ ครับเบิ้งชุดวินนะพี่น้อง 012 102 102 678นะครับ
มันฮ้อนในกินมาได้ กินข้าวขึ้น รักษาข้าวปากแผล
จับคู่นะพี่น้อง
หูนั่นล่ะแมวไปหูแต่คนบ่เข้ามันฮ้อนใน กินเหล้า
51
มันแท้มันขึ้นกินเหล้ากินเหล้าตายค่ะ
52
ขึ้นกินเหล้ากินเบียร์กับบ้านกินทุเรียนแล้วมันสิ แหน่ที่เขาตายค่ะ กินเหล้ากินเบียร์กินทุเรียน
54 41 42 46นะครับ 71 75 85นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง ครับเน้น3หางพี่น้อง กันเบิ้ล ครับ4455นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวที่บ่เน้นนะพี่น้องเด้อมักตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งกันได้อพี่น้องเด้อพอเปียดเป็นส่งมาให้ ครับ วิ่ง4กับ5พี่น้องชุดวิ่ง0 1 0 2 6 7 8ครับ5 1 5 2 5 4 4 1 4 2 4 6 7 1 7 5 8 5 <coughs> ยายนงพี่น้อง กัน4455นะครับ เน้น54 41 75นะพี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณแม่ยายนงหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม